ร้อนชะมัด ถ้าข้ารู้ว่าจะต้องมาที่ทะเลทรายเช่นนี้ ข้าก็คงไม่ขอมาตั้งแต่แรก พอเห็นแบบนี้ ข้าก็นึกถึงตอนที่ข้าออกจากหมู่บ้านครั้งแรก ตอนนั้นข้าก็ต้องเดินผ่านทะเลทรายเช่นนี้ ร้อนหรือ ข้าว่าอากาศมันก็เย็นพอดีนะ พัดลมคริสตัล เจ้าพัดลมนี่ดีจริงๆ ให้ตายเถอะ ข้าร้อนจะตาย แต่เจ้านั่นกลับนั่งสบายอยู่ได้ ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนตามอากาศเลย รีบไปแล้ว มังกรดินมา มังกรดินหรือ บ้าจริง เท่าที่ข้ารู้ พื้นที่นี้ไม่ใช่แหล่งที่อยู่ของมัน แต่ดันมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ รีบพาสินค้าไปก่อน ข้าจะถ่วงเวลาไว้ให้เอง ฮะ นี่เจ้าสามารถใช้เม็ดยาดาบได้โดยไม่ต้องใช้ปืนของข้าแล้วหรือ ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน ตอนใกล้จะเข้าเมือง จู่ๆข้าก็เป็นลม แต่พอตื่นขึ้นมาข้าก็ใช้มันได้เฉยเลย เจ้าอย่าฝืนตัวเองให้มากนักล่ะ ข้าใส่ยาพิษลงบนเม็ดยาดาบแล้ว แค่แตะโดนเปลือก เจ้านั่นก็เสร็จเรียบร้อย เม็ดยาดาบ ลุยเลย ไม่จริง แม้แต่ดาบของข้าก็ยังเจาะเปลือกของมันไม่เข้าเลย ฉิงนิ่ว เจ้าลองใช้ดาบของเจ้าดู เมื่อครู่ข้าได้ใช้พลังแห่งดวงดาวที่เหลือของข้าไปแล้ว ตอนนี้พลังแห่งดวงดาวส่วนใหญ่ของข้าถูกปิดผนึกอยู่ ตอนนี้ข้าใช้ได้แค่วิชาเล็กๆน้อยๆเท่านั้น มา ข้าจะช่วยเสริมแรงให้เจ้าเอง ไปเลย เม็ดยาดาบของข้าจงเปลี่ยนร่างกลับคืน ยา ชิงนิวระวัง